สวัสดีค่ะ ยายฮู้ ชาแนล วันนี้วันพระจ้าจะไปวัดจ้า ไปทำบุญด้วยกันจ้า
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทธินัง วะตเมธานัง อาสาวัคขยมหังโหตุ
อาสาวัคยมหังโห
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
บังสกุลกิวลานิ
บังสกุลจิ
สัปปริวลานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
บังสกุลกิวลานิ
บังสกุลจิวานิ
สัปปริวลานิ
สัปปริวรา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
กัมหากังเกวะ
กัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิ
อาทินันจา
อาทินัน
ยากต นัง กาลกตานัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร บังสกุล กับบริวารเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะถวายพระ ภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร บังสกุล กับเครื่องบริวารเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติมิตรทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ผู้ลาโลกนี้ไปแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทินสาธุ
ฝากช่องนั้นเด้อฝากช่องนั้นเด้อผมยายฮู้ ชาแนล ชาแนล เออยายฮู้ ชาแนล ฝากช่องซ่อมด้วยนะคะ ยายฮู้เปิด YouTube เป็นลืมเด้อไปฮอดรถ อืม จ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ